สวัสดีครับพบกับผมกุ๊กศรีนะครับวันนี้ผมกุ๊กศรีจะมาบอกสูตรปีกไก่ทอดกระเทียมนะครับ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากปีกไก่ได้นะครับวันนี้ผมกุ๊กศรีเลือกปีกบนนะครับสามารถขายได้มากกว่าชิ้นละ10 บาทนะครับ ทำยังไงครับ ที่เราจะขายได้มากกว่าชิ้นละ10 บาทเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ผมกุ๊กศรีเลือกปีกไก่บนมาทั้งหมด8 กิโลนะครับตะกร้าละ4 กิโลนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการหมัก ประกอบของเครื่องปรุงต่างๆกันเลยนะครับไปครับไปดูกันนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับเครื่องปรุงต่างๆก็จะตักตวงใส่ในโถนี่นะครับ ปีกไก่ทั้งหมด8 กิโลก็ใส่น้ำมันพืชไป8ช้อนนะครับ ซอสหอยนางรมไป8ช้อนนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ8ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือป่นนะครับช้อนกาแฟนะครับ8ช้อนกาแฟนะครับ ผงปรุงรสนะครับรสดีนี่นะครับ ไก่ได้หมูได้นะครับ8ช้อนนะครับ เป็นช้อนกาแฟนะครับ ผงชูรสนะครับ8ช้อนนะครับ แป้งมันนะครับช้อนโต๊ะนะครับ8ช้อนนะครับลองนำไปทำกินทำขายกันดูนะครับสูตรนี้รับรองได้เลยนะครับ2 3 4 5 6 7 8ไข่ไก่8ฟองนะครับ จากนั้นก็จะนำไปปั่นนะครับใส่พริกไทยไป8จึกนะครับ ครับผม นำไปปั่นแล้วก็มาคลุกเคล้ากับ ปีกไก่นะครับ ครับหลังจากผมปั่น เครื่องปรุงต่างๆนะครับในโถปั่นเรียบร้อยเข้าที่กันดีแล้วก็เท ลงไปในบนปีกไก่นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับคือเวลานำเครื่องปรุงต่างๆไปปั่นเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ รับรองได้เลยนะครับชั่งตักตวงทุกครั้งนี้รับรองรสชาติไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับ ลองไปทำกินทำขายกันดูนะครับ เข้ากันดีแล้วผมก็จะเก็บไปไว้ในตู้เย็น หลังจากนั้น ได้ครึ่งชั่วโมงหรือว่าค้างไว้สักหนึ่งคืน ก็นำมาทอดกันนะครับ ครับนี่ก็ได้ทอดแล้วนะครับไก่ทอดนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ทอดทั้งหมด3กระทะนะครับนี่ ครับ ตักแล้วครับตักแล้วนะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับ นี่ครับไก่ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาใส่จานเสร็จแล้วตกแต่งด้วยดอกไม้ที่ทำด้วย มะเขือเทศนะครับนี่ครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะครับ สร้างราคาให้มัน เพิ่มขึ้น